โยมหมายจะคุยอะไรไหมโยมหมาย
มีอยู่ค่ะ
ใช้ไมค์
แต่ไม่ออก คือบ่ถนัด
เดี๋ยวภันเตจะแจ้งให้ทราบนะแล้วก็สุขโยมของเรา
ขอโอกาสค่ะภันเต กราบนมัสการภันเตค่ะ โยมว่าสิมาแจ้งเจตนาเรื่องมาถวายผ้า ผ้ากฐินค่ะ กำหนดกับประมาณวันที่14ค่ะ
ก็โอเคอยู่
ค่ะ
นะก็รับทราบ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
ขอ ไอประชาสัมพันธ์กับญาติธรรมเนาะค่ะผู้ใดสิมาร่วม ถวายผ้าก็ มีผ้าเตรียมไว้ให้ค่ะผู้ใดบ่มีผ้ามาก็มีผ้าเตรียมไว้ให้ค่ะ
โอเค
ให้ภันเต
โดยหลักแล้วก็เกิดขึ้น ก็มีการ แสดงเจตจำนง แจ้งแก่ผู้ทราบ โดยหลักแล้วเนี่ย ของพุทธกาล นะ ภิกษุอยู่จำพรรษา อยู่รูปหนึ่งสองสามรูปสี่รูป นะ เขาเห็นแล้วว่าภิกขุอยู่จำพรรษา คฤหัสถ์ที่เขา เห็นภิกขุใส่ผ้าขาดขาด จีวรเก่าคำคลาก นะ จีวรเศร้าหมอง ออกพรรษาปุ๊บ ท่านก็จะจาริกแหละ บางคนก็จะไป หาหมู่คณะ ไปหาภิกษุผู้เป็นเถระ อาจจะไปฟังธรรม หรืออาจจะต้องการปลีกวิเวก คฤหัสถ์เขาก็มองแล้วว่า ภิกขุ ถ้าท่านได้ นุ่งห่มจีวรผืนใหม่มันน่าจะดี แล้วทำยังไง แล้วก็มาถวายผ้ากฐิน ครั้งพุทธกาลก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว คุณก็ว่าจะแสดงธรรมไม่ว่าจะมาคุยเรื่องกฐิน ก็จะเอาให้พอเป็นพิธีให้เราทราบ นะ จำเป็นไหมต้องมาถวายพระเต500,000เนี่ย นะ โอ้ยวัดนี้ กฐิน 100,000 200,000 300,000ไม่เกี่ยว ภันเตไม่ได้เอาเงินมาห่ม ภันเตเอา ผ้าเนี่ยที่พวกเรามาถวาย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  แล้วก็มาตัดเย็บย้อม ให้มันสำเร็จสักหนึ่งผืน นะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ห่ม พวกเราไม่รู้หรอกพระเขาอยู่กันยังไง พันจีวรมันขาดคามือก็มี นุ่งไปแขวน ก็ แสดงเจตจำนงในการถวายผ้า นี้ ภิกษุเขาก็จะได้ห่มจีวร และก็ธุดงค์ไปตามกฐินของแต่ละคน จำเป็นจะต้องมีเงินเป็นองค์ประกอบไหม ไม่เกี่ยว ผ้ามาจบ แต่จะต้องยิ่งใหญ่ไหม กฐินเนี่ยไม่จำเป็น มาคนเดียวอาตมาก็รับคนเดียว ถามว่าได้การไหม หนึ่งรูปพระศาสดาไม่ให้เอาไปการกัน สองรูป ไม่ให้เอาไปการ สามรูปไม่ให้เอาไปการ สี่รูป กรานกฐินเกิดขึ้น ถ้าจะได้อานิสงส์ในการกฐิน สมมติอยู่สี่รูป นะ ก็ต้องทำให้เสร็จตัดเย็บย้อมภายในวันนั้น แล้วก็เริ่มอนุโมทนากัน ภิกษุที่อยู่ในอาวาสนั้นก็จะได้อานิสงส์การกฐิน แต่ถ้าอยู่สองรูป เป็นกฐินไหมก็เป็นเหมือนกัน แต่ไม่ได้เรียก การกฐิน พระศาสดาให้บอกว่า เป็นกฐินต่อไป แล้วมันเกี่ยวกับเราไหมล่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยว แล้วภิกษุรูปที่อยู่ในอาวาสนี้ จะไม่ได้อานิสงส์5ประการ การกฐิน แล้วพวกเราได้ไหมอานิสงส์ ได้หมดไม่เกี่ยว ถวายมาก็จบแล้ว ซึ่ง ปัจจุบันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ เยอะ เขาก็จะแข่งกัน แต่วันนี้ได้กฐินได้1 ล้านวันนั้นได้10 ล้าน วันนั้นได้20 ล้าน มัน จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดไหม เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นไปตลอดไหม ก็มีบางวัดที่เขามาถวายกฐิน ด้วย ได้ตังค์ 900,000ไม่รับ เดี๋ยวจะโดน เขาจะมาถวายไหมล่ะไปหน้าเขามาถวาย ถ้าเอาเงินมาเป็นใหญ่ ไม่เกี่ยว มีแค่จีวร เย็บให้ ใส่ให้มันสำเร็จรูปก็พอ แค่นี้แหละพระไม่มีอะไรเยอะ ซึ่งก็ อยู่ที่เจ้าภาพ <coughs> ถ้าพวกเราจะนำผ้ามา โดยหลักแล้วก็ได้อยู่ แต่ปัจจุบันมันเป็นผ้าเคมี ซึ่งอาตมาก็จะใช้เป็นผ้าขาวๆ แล้วมาย้อมด้วยน้ำฝาด ย้อมด้วยเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ นะ เนี่ยโทนสีจะมาแบบนี้ ไม่มีในที่ไหน นะโทนสีแบบนี้ จะต้องย้อมด้วยเปลือกไม้แก่นไม้ใบไม้ลูกไม้ พระศาสดาบอก ได้จีวรมาใหม่เนี่ยนะภิกษุพึงถือ วัตถุ สำหรับทำให้เสียสี3อย่าง คือของเขียวคามก็ได้ตมก็ได้ของแดงคำก็ได้ ได้จีวรมาใหม่ๆสำเร็จแล้ว ถวายพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งรายละเอียดของการเดาะกฐิน รายละเอียดของ กฐินต่างๆมันเยอะ เดี๋ยวถ้ามัน มี อาวาสที่มันโตกว่านี้เดี๋ยวพวกเรามา ดูอุโบสถศีลกัน เดี๋ยวอาตมาจะลงรายละเอียดตรงนี้ให้ 4 รูปก็เดาะ ไม่ใช่ไม่เดาะกฐิน 10 รูปก็เดาะ นะ ก็มาถวายเนี่ย จะต้องไปตัดเย็บย้อม ไม่งั้นพระศาสดาไม่ให้เป็นการ เหมือนกัน หรืออยู่4 รูปหนีไปรูปหนึ่ง ก็เดาะเหมือนกัน ซึ่งผ้าที่ถวายในการเรียกว่าผ้ากฐิน แต่ถ้าถวายนอกการเรียกว่าอากาลจีวร หรือจีวรไม่ใช่การ มีใครจะถามไหมเชิญ เกี่ยวกับผ้ากฐิน พี่ก็กลัว
โอ้
ไม่มีเงินหรอกไม่กล้าถวายหรอกผ้า ก็อยู่อย่างนั้นแหละ คนเราไม่เข้าใจ
เขาเจ้าเข้าใจว่าสั่นผ้าพลาสติก
แต่ถ้าไปถวายวัดอื่นเขาอาจจะไม่รับ แต่ถ้ามาถวายวัดนี้รับ ไม่เกี่ยว แสดงเจตจำนงมา
มีแต่แค่ผ้ามาสร้างรัก
แต่มีแต่ผ้ามาก็จบ
เนาะ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ก็ถือว่าสำเร็จ
ขอให้มันสำเร็จเป็นหนึ่งผืนก็ยังดี
ก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์แล้วแม่นบ่
วัด
ไม่มีอะไรซับซ้อน
วัดอื่นวัด แต่เก่าถ้าพระบ่สี่รูปอะ
ใช่ไหมใช่ไหม ให้มันดูดเข้าใน
ถ้าพระบ่มีถึงสี่รูปอะเฮ็ดกฐินบ่ได้ ว่าแต่ก่อนนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ว่าเขาหรอก
เออ ถ้าเป็นผ้าป่าผ้าแดงอะยามใดก็ได้ <laughs> บ่ว่าเข้าพรรษาออกพรรษาได้เบิดจังซี้นะ
ก็คือมัน
คนโบราณนะว่าจั่งซั้น
ประปาตลอดปี
ไม่เป็นไร
ผ้าป่า
เดือนเสียก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้
อันนี้จังว่าเฮาก็เห็นอันนี้ล่ะกฐิน
ก็คือ
นะ
โดยหลักเนี่ย ถ้าเราตามคำพระพุทธเจ้าของเราเลยมันก็จะง่ายแต่ถ้าเราไปเอาตาม สมณะ ที่เป็นภิกษุต่างๆมันก็ไม่จบหรอก บางทีถึงได้บอกว่า อ๋อกฐินมาสัก 300,000 อย่างนี้ ยายวันถวายได้ไหม300,000หมดสิทธิ์ไม่มีตังค์ถึง โยม ก้อยถวายได้ไหม500,000ก็ไม่ถึงอีก ก็จบแทนที่จะได้ใส่ผ้าก็ไม่ได้ใส่ ถวายไปถึงล้านไม่รับอย่างนี้ มันก็เป็นไปแนวนั้นอีก บางทีไม่ได้กฐินก็ร้องไห้เอาอย่างนี้ เราก็เห็นแล้วเกิดขึ้นแล้ว
นี้
จะให้ทำยังไง
เอา
มันก็โอ้ จริงๆมันไปสร้างสิ่งที่มันยุ่งยากแก่คฤหัสถ์เขา ใครมันจะมี ตังค์เยอะขนาดนั้น พระศาสดาบอกเนี่ยผ้าที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยก็เก็บมาเป็นผ้ากฐินได้ก็ซักมา ถ้าเราดูว่ามันยังพอใช้ได้อยู่ แต่ถ้ามันครบผืน ก็เราก็ซักมา แล้วก็ถวายเพื่อน ขอให้เพื่อนเย็บ ให้มันเสร็จ มันก็ยังดีกว่าไปใช้ผ้าบังสุกุลอยู่ รู้ไหมผ้าบังสุกุลคืออะไร ผ้าห่อศพ ตามป่าช้าเก็บมา แล้วมาตัดเย็บย้อมให้เป็นจีวร มันก็ยังดีอยู่ที่มันยังไม่ถึงขนาดนั้น พวกเราก็ยัง พอถวายได้อยู่ กฐิน ซึ่งโดยหลักๆแล้วก็ ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ถ้าไปสร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่มันก็ลำบาก มันไม่ลำบากเฉพาะโยมหรอกมันลำบากแม้กระทั่งภิกษุอื่น เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าใครมีโภคทรัพย์ที่ ปรารถนาถวายกฐินด้วยแล้วก็สร้างกฐินวิหารด้วยอันนี้ก็อนุโมทนาด้วยก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งก็ทำกันได้ทุกคน หลักๆก็แค่นี้ก่อนเรื่องกฐินเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ นานๆจะมาที บอกมาวัด